สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปจากทางทีมงานนะครับจะพามาเที่ยวงานที่พระประแดงอาเขตนะครับ เป็นงานวันแรงงานนะครับยี่สิบแปดเมษายนถึงเจ็ดพฤษภาคมนะครับ สองห้าหกหกนะครับ มาเที่ยวงานเหมือนคล้ายๆงานวัดนะครับมีสวนสนุกมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวด้วยกันนะครับกับทีมงานนิคมออนทัวร์นะครับ เราดูกันแบบ ไฟแสงสีนะครับ เราเดินชมงานด้วยกันนะครับนี่เป็น สุมยิงปืนก่อนนะครับ ยิง ปืนอัดลมนะครับ ด้านข้างๆเราก็เป็น สาวน้อยตกน้ำนะครับพอดีทีมงานเรากลัวสาวน้อยนะครับก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปนะครับหยอกหยอกหยอกนะครับหยอกทีมงานนะครับ งานมีหลายคืนนะครับบางวันก็คนมากนะครับช่วงตรงกับวันหยุดนี่คนจะเยอะนะครับ นี่ก็เป็นใกล้จะจบงานแล้วนะครับที่ทีมงานของเรามาเดินเที่ยวงานนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี นิคมออนทัวร์นะครับ ก็ยังด้อมๆมองๆไปที่ซุ้มสาวน้อยอยู่นะครับ จะหาเพื่อนพาสาวน้อยตกน้ำนะครับแต่ว่าไม่มีเพื่อนนะครับก็เลย ดูซุ้มอื่นดีกว่านะครับ ช่วงเวลาคนยังไม่เลิกงานด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เป็นจังหวะหัวค่ำนะครับที่เดินมาเที่ยวงานในวันนี้นะครับ มีตักปลานะครับ ตักปลามหาสนุกนะครับ วันนี้ทีมงานนิคมออนทัวร์นะครับพามาดูแสงสีในเมืองบ้างนะครับ พระประแดงอาเขตนะครับอยู่ตรงสามแยกพระประแดงเลยนะครับถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็มี ตลาดเปิดท้ายขายของนะครับมี ของมากมายแล้วก็ช่วงวันนักขัตฤกษ์ต่างๆก็จะมีคอนเสิร์ตหมอลำมาลงนะครับ เป็น พื้นที่ที่ใหญ่กว้างครับแต่ก่อนก็ เวทีไทยมาจัดตรงนี้แหละครับที่พระประแดงอาเขตนะครับ นี่ก็มีพื้นที่บาง ส่วนมากคอนเสิร์ตใหญ่ๆก็จะมาปิดวิกกันที่นี่นะครับพระประแดงอาเขตนะครับ ผมก็มาทำคลิปที่นี่หลายคลิปแล้วนะครับตั้งแต่คลิปน้องเมดิดพินแล้วก็ น้ำอ้อยสดนะครับคั้นสดนะครับ ก็มีชื่อเสียงไปทั้ง สองคนสองเจ้านะครับจากคลิปนิคมออนทัวร์นะครับ แล้วก็มีรีวิวตลาดด้วยนะครับที่ผมทำคลิปไว้นะครับเราไปชมงานกันต่อเลยนะครับ เมื่อก่อนอยู่ในเมืองก็จะเข้ามาช้อปปิ้งที่นี่บ่อยเหมือนกันนะครับทางผมนะครับ ตรงพระประแดงอาเขตก็ถือว่ามีความคุ้นเคยกับสถานที่ตรงนี้นะครับเราเดินดูของไปเรื่อยๆนะครับเดินดูบรรยากาศในงานนะครับ ลานมอเตอร์ไซค์จิ๋วนะครับ เด็กๆขับกันมันเลยนะครับ
สู้เขาหน่อยสู้เขาหน่อย
รับรางวัลแบ่งกันไปได้เลยจ้า
เย้ เย้
เดี๋ยวค่อยมาเลือกได้มันมีหลายอย่างครับคุณพี่ครับ
สู้เขาน้องเอาคืนเลยครับความมันอยู่ที่หมายเลขข้างรถน้องจ๋า
แต่ถ้าลงทุนบาทเดียวพันเดียวแบบรอบบ้านนี้ นะครับก็ยังใหญ่ๆเก่าๆได้เลยคุณพี่ครับ
มองทางนะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
<laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณพ่อนั่งรอรอบใหม่สักครู่นะครับ คุณพ่อเสื้อสีขาวด้านหน้านะครับพี่ชาย
ห้าสิบบาทเหมือนเดิม
เดี๋ยวรอรอบใหม่ครับเก้าอี้ด้านหลังนั่งได้เลยครับ
ตาใหญ่ๆก็ได้เหมือน ครับเป็นรางวัลใหญ่ก็เหมือนเดิมเนาะ
คอยรอบใหม่แป๊บเดียวพี่
บัตรเบอร์ไหนที่ถูกใจครับเปลี่ยนบัตรเปลี่ยนเบอร์กันเอาครับคุณพี่ครับใครที่ได้รับรางวัลใหญ่จากทางร้านทางร้านเราไปแล้วก็ดีใจด้วยนะจ๊ะใครที่ได้รับรางวัลใหญ่แล้วเราดีใจด้วยครับค่อยๆดูค่อยๆเลือกครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ เยี่ยม เดี๋ยวรอรอบใหม่นะครับพี่ชาย
มาเลือกได้ทางร้านนะครับตุ๊กตาก็ได้ผ้า
เดี๋ยวมีบัตรไปใช้รอบใหม่ครับเดี๋ยวนั่งยาวๆเลย
ผ้านวมก็ได้ครับเลือกได้หมดครับค่อยๆดู
ไปต่อน้องเบอร์ยี่สิบ
เดี๋ยวเราไปชมรถบั๊มกันนะครับนี่ครับบรรยากาศเก่าๆเหมือนยุคเก้าสิบ
เหยียบคันเร่งด้วย
นะครับนี่แต่ก่อน ชนกันมันเลยนะครับแต่ก่อนขับรถบั๊ม ยุคนี้ก็ยังมียังมีนะครับงานสวนสนุกแบบนี้นะครับ ก็มา ย้อนความหลังนะครับ
โอเคครับในสามเวลาหมดครับรถชอดครับ ขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมนะสิ่งของสัมภาระนะครับก่อนรถออกจากตัวรถหันมองด้วยนะครับ สู่ความมันกันต่อเลยครับรอบใหม่เที่ยวใหม่มีบัตรแล้วก้าวเข้ามาได้เลยครับ
มี บีบีกันนะครับ ปืนบีบีกัน ฝั่งซ้ายมือเราก็จะเป็น บ้านผีสิงนะครับ
เด้งเลยน้อง ดูเขาค่ะ
ครับ วันนี้ก็ทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับพามาชมสวนสนุกที่พระประแดงอาเขตนะครับงานวันแรงงานแห่งชาตินะครับลงคลิปช้าหน่อยนะครับก็ขอบคุณทางทีมงานของนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ